ศาสนา เหมือนกับน้ำที่สะอาด สำหรับชะล้างสิ่งที่สกปรก ซึ่งมีอยู่ภายในกายวาจาใจของเรา ใจที่ พร้อม ด้วยความเกิดแก่เจ็บตายอยู่ภายในตัว แต่ว่าเป็นใจที่สกปรก จึงต้องชำระ ล้างด้วย น้ำคือศาสนา เป็นการสร้างงามความดีทั้งหลายนี้ก็เป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาด การฝึกหัดสติปัญญา จึงแก้ไข ก็ชื่อว่าน้ำที่สะอาดเพราะคำว่าศาสนธรรมก็ต้องรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วย เพื่อให้สะอาด ผ้าที่ไม่สะอาด ก็ไม่น่านุ่งห่ม อะไรอะไรก็ตามที่ไม่สะอาดก็ไม่น่าดู ถ้วยชาม เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่ไม่สะอาดมันก็ไม่น่าใช้ จึงต้องชำระ ล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำมาใช้ จิตใจเป็นของสกปรก ไม่สะอาดมาดั้งเดิม มันเป็นพื้นฐานอันหนึ่งแห่งความไม่สะอาดที่มีมากับจิต ที่เมื่อ ถึงกาลเวลาที่เราทราบดีทราบชั่ว ดังที่เราทราบอยู่เวลานี้ จึงต้อง พยายามชะล้างสิ่งที่สกปรก ภายในกายวาจาใจของตน ความไม่สะอาดนี้แหละพาให้เกิดความทุกข์ความลำบาก ในภพน้อยภพใหญ่ขึ้นอยู่กับความสะไม่สะอาดนี้เป็นมูลฐาน ของใจ การชำระได้มากน้อยก็ชื่อว่า ตัดความทุกข์ หรือย่นทาง เข้ามาเป็นลำดับ คำว่า ความเกิดแก่เจ็บตายก็คือสายทางแห่งความทุกข์ความลำบากนั่นเอง หาก เราจะสามารถ เก็บกวาด เอาภพชาติของเรา ที่เคยเกิดแก่เจ็บตายมาในวัฏฏะนี้ แม้เพียงคนเดียวเท่านั้น มารวม ตัวเข้ารวมเป็นกองไว้ให้เราเป็นคนดู จะไม่มีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่า ดูภพชาติหรือดู ซากของตัวเอง ที่เกิดแก่เจ็บตายอยู่ ที่กลับนับไม่ถ้วน แล้วรวมมาอยู่ในกองเดียวกัน แล้วในกองนั้นไม่ใช่จะมีเพียงแต่ว่าซากมนุษย์ที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วตาย จะมี ซากอะไรบ้างเต็มไปหมด ที่เราไม่เคยเห็นเลยก็จะได้เห็น ในกอง แห่งภพชาติของเราที่นำมากองไว้นั้นของบุคคลผู้เดียวนี้เท่านั้น น่ากลัวว่า ในโลกมนุษย์เราเนี่ยแผ่นดินไทยเราเนี่ยมันจะไม่มีที่กองก็เลยซ้ำไป แล้วมันจะไม่น่ากลัวอย่างไรเรา สิ่งอื่นที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยไม่เห็นมากมายอะไรเรายังกลัวกัน แม้แต่ผีเกิดมายังไม่เคยเห็นตัวผีก็ยังกลัวกัน ยิ่งเห็นตัวพิษภัยซึ่งเป็นเรื่องของเราเองเป็นตัวของเราเองไป มากองไว้ให้เราเห็น ทำไมเราจะไม่กลัวเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าว่าซากผีก็เราเป็นผีให้เห็นชัดๆไม่ทราบว่าซากผีที่ออกไปจากเราไปเป็นเช่นนั้นเป็นซากผีชนิดใดบ้าง เต็มไปหมด แม้เราเกิดมาในโลกนี้เป็นเวลานานเพียงไรก็ตามเรายังไม่เคยเห็นเลยซากชนิดนั้นๆที่เราเคยเกิดเคยเป็นมาแล้วแต่มารวมตัวให้เห็นอยู่เฉพาะหน้าเรา ในกองซาก อันเดียวกันนั้น กองใหญ่โตขนาดไหนด้วย แล้วเป็นซากของ สัตว์ชนิดใดด้วย ที่กองเคล้าอยู่ด้วยกัน แล้วมันจะไม่น่ากลัวไง จะสลบสลายเป็นม้วนเป็นไร ไม่มีอันใดที่จะน่ากลัวยิ่งกว่ากองภพกองชาติของเราและซากผีของเรา เราไปกลัวถึงแต่ผีภายนอกไอ้ผีเรื่องของตัวเองที่ไปแสดง ตัวในภพในชาตินั้นๆแล้วรวมตัวเข้ามาเป็นให้เราเห็นประจักษ์นี้เราไม่ค่อยกลัวทีนี้เมื่อเราเห็นเช่นนั้นแล้วไม่มีความกลัวใดในโลกนี้จะจะมากยิ่งกว่าความกลัวซากของเจ้าของ ท่านพระพุทธเจ้าท่านจึงสอน ท่านทรงรู้ทรงเห็นถึงขนาดนั้น แล้วนำมาสอนพวกเราให้เห็นภัย ให้เห็นเรื่องของตัวเองว่าเป็นความทุกข์ยากลำบากอย่างไรแต่ภพชาติหนึ่ง หากมาเกิดเป็นเพียงมนุษย์นี้ก็ไม่สู้เท่าไรนัก ไอ้ภพชาติอื่นนั่นสิที่มันน่ากลัวเหลือเกินน่าขยะแขยงความทุกข์ความลำบาก ทรมาน เอา ถ้าว่าเอาเป็นไปได้อีก เราจะตกนรกหมกไหม้อยู่ที่ตรงไหน เป็นซาก เปรตซากผีอะไรก็ตาม ให้มาเป็นซากมองเห็นด้วยตาเนื้ออีกด้วย แล้วยิ่งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมายอีก นะ นี่ก็เพราะเรา แม้จะเคยเป็นมาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะ มองเห็นได้ จำก็จำไม่ได้ สิ่งที่เคยเป็นมาแล้วความจำนั้น มันหมดไปเสียและความจำไม่มี ความหลงลืมนั่นแหละเลยเป็นกำแพงกั้นภัยที่ เราเคยเป็นมาไม่ให้เราเห็น แล้วก็เป็นเครื่องเสริมอยู่ในตัว ให้เกิดความประมาท เหมือนดังว่าภพชาติมี อัตภาพเดียวเพียงที่เห็นอยู่รู้อยู่นี้เท่านั้น นี่ นี่ก็เป็นกำแพงอันหนึ่งที่กั้น ไม่ให้เราสามารถมองเห็นภัย ในสิ่งที่เป็นภัยสำหรับตัวที่เคยไปแสดงไว้ แล้วก็ทำให้เกิดความประมาทนอนใจถึงกับว่าตายแล้วสูญไปซะอะไรนี้ก็มีจำนวนมาก เพราะมันไม่เห็น ก็สุดวิสัยที่จะว่ามันมี แต่อย่างน้อยก็ควรเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาด ดังที่เราทั้งหลายปฏิบัติตนอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้เชื่อ เชื่อผู้รู้ผู้ฉลาด นักปราชญ์ทั้งหลายที่ท่าน มองเห็น หรือมีตาอันยืดยาว มีตาอันแหลมคม ได้แก่พยานคือพระพุทธเจ้าเป็นต้น ที่ทรงพระนามว่าโลกวิทู รู้แจ้งเห็นจริงโลกรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้จนเรื่องภพเรื่องชาติ ของสัตว์ เกิดที่นี่ตายที่นู่นแล้วเป็นมามากน้อยเพียงไร ถึงเราจะไม่รู้ หรือจำไม่ได้ก็ตาม เราประมวลมา สู่ความปัจจุบันที่เป็นอยู่เวลานี้ ว่าผู้นี้แหละ ที่เคยเป็นนักโทษมาแต่ก่อนว่าอย่างนั้นเลย มันจะไปเที่ยวฉกเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวสดม วัตถุสิ่งของเงินทองแล้วไปเที่ยวฆ่าผู้ฆ่าคนที่ไหนมาก็ตามเถอะ มันนับไม่ได้ เพราะโจรหัวโจก มันลือนามมาตั้งแต่วันเกิดมันรู้จักเรียนสาภาวะ ทำแต่งานอย่างนี้มาทั้งนั้นแล้วจะจำได้ยังไง แม้แต่เจ้าของมันเองมันยังจำไม่ได้ ที่มันเคยทำแบบนั้น แต่เมื่อจับตัวได้แล้วก็ให้ทราบว่าตัวนี้แหละคือตัวหัวโจกไปเพื่อทำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จับเอาตัวนี้แหละใส่คุกใส่ตาราง ไม่ต้องไปจับเอาเรื่องเอาราวที่มันไปทำอย่างนั้น นี่เราก็ไม่ต้องไปจับเอาโน่นล่ะที่เกิดมากี่ภพกี่ชาติที่มันเป็นเรื่องผ่านมาแล้ว แต่มาจับเอาตัวปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวนักก่อโทษก่อกรรมอยู่ภายในจิตใจนี้ อ้าวฝึกทรมานกันอยู่ที่ตรงนี้ พยายามแก้ไขตัวเป็นพิษเป็นภัยที่คอยแสดงออก อยู่ทุกเวลาเวลาณภายในใจของเรานี้ ด้วยสติปัญญาของเรา ค้นคิดให้เห็น สิ่งที่เป็นทุกข์ที่เคยมาในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ก็ให้ประมวลมาในธาตุขันธ์ของเรานี้ เวลานี้มีทุกข์มากน้อยเพียงไรตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้ ธาตุขันธ์อันนี้แสดงความทุกข์มามากน้อยเพียงไรก็เต็มธาตุเต็มขันธ์ เต็มตัว ตลอดมา ไม่มากยิ่งกว่านี้ไม่น้อยยิ่งกว่านี้ เรียกว่าเต็มตัว จึงไม่น่าสงสัยในเรื่องทุกข์ ที่จะเป็นไปข้างหน้าว่า จะเป็นยังไงบ้างก็เป็นทำนองที่เป็นอย่างนี้เอง ที่เป็นมาแล้วก็เป็นทำนองที่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างน้อย มากกว่านั้นก็ คือเป็นสัตว์ต่ำต้อยสัตว์อาภัพอย่างนี้อาจจะมีมากกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้ แต่ยังไงก็ให้ประมวลมาว่าคือเรื่องกองทุกข์ ซึ่งเป็นสาเหตุมาจากความเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละ เป็นสำคัญ นั่นก็คือเรื่องของ กิเลสอาสวะนี่ เป็นสิ่งที่พาให้ ไปเกิด ไปตายอยู่ในที่ต่างๆในภพชาติต่างๆประมวลลงมาในจิตดวงเดียว พยายามแก้ไขอยู่ที่ตรงนี้ สติ พยายามฝึกฝนอบรม ให้มี พยายามตั้งสติ ให้ใกล้ชิดกับตัวคืออยู่กับตัวนั่นแหละดี ปัญญาใช้ความพินิจพิจารณา โดยถือเอากองทุกข์จากธาตุจากขันธ์อันนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและ เป็นหินลับปัญญาอยู่ในตัว จิตใจจะมีความผ่องใส โดยอาศัยธาตุขันธ์ซึ่งถือว่าเป็นกองทุกข์นี้ มาเป็นปุ๋ย เครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยการพิจารณาโดยทางปัญญา พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านอาศัยธาตุขันธ์นี่ เป็นปุ๋ยหรือเป็นหินลับ สติปัญญาให้คมกล้าเมื่อพิจารณาสิ่งเหล่านี้รู้รอบ ขอบคิดแล้ว ความพ้นทุกข์ก็ไม่ต้องบอก เพราะมันติดสิ่งเหล่านี้เองไม่ใช่ติดอย่างอื่นใด อันนี้เป็นหลักใหญ่ภายในร่างกายของเรา ก็ติดขันธ์ห้านี่แหละ ติดขันธ์ห้าติดใจเจ้าของ มันต้องไปติดอย่างอื่น เมื่อรู้อย่างอื่นรู้ขันธ์ห้า แล้วมันก็ไม่พ้นที่จะรู้ต้นเหตุ หรือ รากเหง้าเค้ามูลของมันไม่ได้ได้แต่ใจ ดูตรงไหนถ้าดูให้ชัดด้วยปัญญา ด้วยความจดจ่อมันก็เห็นความจริงจากสิ่งนั้นๆบรรดาอาการทั้งหลายที่มีอยู่ในร่างกายของเรานี้ ถ้าดูด้วยความผิวเผินดูสักแต่ว่าดู มันก็ไม่ค่อยเกิดปัญญานอกจากจะเกิดความรำคาญไปเท่านั้น เพราะนั่นเป็นเรื่องของโลกดูแบบโลกดูแบบธรรมผิดกัน ดูแบบธรรมดูด้วยความจดจ่อดูด้วย สติด้วยปัญญา อุบายต่างๆต้องเกิดขึ้นจากการดู ในลักษณะนี้ พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเกิดความฉลาดแหลมคม และฉลาดปัดทิ้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ด้วยการดูแบบที่ว่านี้ จิตกับธาตุกับขันธ์นี่มันคละเคล้ากันอยู่ ตามหลักธรรมชาติของมันซึ่งมีกิเลสเป็นผู้ร้อยรัดเอาไว้ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ คือธาตุขันธ์ของเรา ดูมันทุกระยะทุกขณะ พิจารณาถึงความตั้งขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นยะเป็นชายและกำหนดพิจารณาถึงความเสื่อม ความสลายลงไปแห่งธาตุขันธ์นี้ เรียกว่าความเกิดขึ้นความดับไปหรือความตายความสลายลงไป จนมีความชำนิชำนาญ เราไม่นับเที่ยว แต่ เราถือเอาความชำนิชำนาญความคล่องแคล่วของจิตใจ ได้เห็นสิ่งนี้ตามหลักความจริง อย่างจริงใจ นี่เป็นผลเกิดขึ้นจากการพิจารณาโดยแท้ ถ้าดูเพียงผิวเผินดูสักแต่ว่าดูดูแบบโลกโลก ดูแบบจดแบบจำไปแบบ อะไรโครงโครงโครงการไปอะไรอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์ เพราะมันเป็นแบบโลกไปเสีย ถ้าแบบทำแล้วก็ต้องดูให้เห็นตามความจริงของสิ่งที่จริงและมีอยู่ภายในตัวของเรา มันยังไม่แตกก็กำหนดให้มันแตกได้ วาง กำหนดให้แตกลงไปตั้งขึ้นมา เพราะเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันมี ตั้งขึ้นมาก็แตกไปมีผสมกันขึ้นเป็นรูปเป็นกายและสลายตัวลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟนี่เป็นหลักธรรมชาติของ ของสิ่งเหล่านี้เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะจิตเป็นเจ้าตัวการ เนื่องจากความลุ่มหลงของตัวเองพาให้ เป็นเช่นนั้น จึงต้องได้อบรม จิตใจให้มีความเฉลียวฉลาดด้วยสติปัญญา ทันกับเหตุการณ์ คิดถึงเวลากล้าหาญกล้าหาญ เช่นเดียวกับความขี้ขลาดหวาดกลัวนั่นแหละไม่ผิดอะไรกัน เวลากลัวก็กลัวมากที่สุด สิ่งที่สัตว์โลกกลัวก็คือเรื่องความตาย ไม่มีสัตว์ตัวใดจะมีความกล้าหาญต่อสิ่งนี้เลย ทั่วโลกดินแดนมีความมีความตายเป็นสำคัญที่ ยังจิตของสัตว์โลกให้กระทบกระเทือน หรือชอกช้ำอย่างหนัก ได้แก่ความกลัวตาย เมื่อได้พิจารณาเรื่องความตายนี้ให้เห็นชัดเจนตามความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกล้าหาญยิ่งกว่าใจอีก ที่รู้เรื่องความตาย เกิดความกล้าหาญขึ้นมาเพราะการหลงเรื่องความตายทำให้เกิดความกลัว การรู้เรื่องความตายทำให้เกิดความกล้าหาญขึ้นมา ในลักษณะ เช่นเดียวกัน นี่มันเป็นคู่คู่แข่งกัน ความกลัวกับความกล้าเป็นคู่แข่งกันในเวลาเดินทาง คือการปฏิบัติคือกำลังปฏิบัติอยู่ แต่เมื่อได้ผ่านพ้นจาก ความแข่งกันทั้งสองนี้แล้ว ความกลัวก็ไม่มี ความกล้าก็ไม่มี คือพ้นไปแล้วก็ไม่ขาดจะมากล้าหาอะไรอีก จะมากลัวหาอะไรอีก ความกลัวจึงหมดความกระทบกระเทือนความกระเพื่อมของใจจึงไม่มี ความกลัวก็เป็นความกระเพื่อม เป็นความเขย่าจิตใจความกล้าก็เป็นความกระเพื่อมความเขย่าจิตใจไปชนิดหนึ่ง ความไม่มีกล้าไม่ความไม่กล้าไม่กลัว เพราะความรอบคอบโดยสมบูรณ์แล้วนั้นไม่มีสิ่งใดมากระทบกระเทือนไม่ไม่มีความ กระเพื่อมจิตใจต่อจิตใจเลย นี่เป็นสภาพที่ปกติ หรือจริงล้วนๆนี่ผิดกันไหน ในภูมินี้ก็เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาความกลัวก่อน จนเกิดความกล้าหาญขึ้น เมื่อแก้ความกลัวได้ก็เกิดความกล้าขึ้นมา ถัดไปจากนั้นก็แก้ได้ทั้งสอง ความกลัวก็แก้ได้ความกล้าก็หายไป เพราะเป็นสิ่งที่ต้องชำระด้วยกันทั้งสอง หรือเป็นสิ่งที่จะปล่อยวางด้วยกันทั้งสองอย่าง เช่นเดียวกับคำว่าบาปและบุญ บุญต้องว่าต้องอาศัยไปตลอดสายทางที่เดินอยู่ในวัฏสงสารนี้ แต่เมื่อได้พ้นแล้วคำว่าบุญและบาปก็ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเช่นเดียวกัน ดังที่ท่านสอนไว้ในธรรมว่าปุญญาปาปะปะหินะบุคคล ได้แก่พระอรหันต์ท่านผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วนะ คำว่าบุญก็เหมือนกับสายทางเดินของเรา เราต้องการไปถึงจุดใดทางมีความจำเป็นต่อการ เดินของเราจนถึงจุดนั้น เมื่อถึงจุดนั้นแล้วทางก็หมดความหมายหรือหมดความจำเป็นไป คำว่าบุญนี่ก็ส่งถึงเราจนกระทั่งถึงวิมุตติ บุญกุศลที่เราสร้างมาทั้งหมดนี่ เป็นเครื่องสนับสนุนเราจนกระทั่งถึงวิมุตติคือความหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วคำว่าบุญและบาปซึ่งเป็นส่วนสมมุติด้วยกันทั้งสองเงื่อนก็ ผ่านมันไปเอง ไม่ใช่ท่านจะสลัดปัดทิ้งบุญไม่ชอบบุญอย่างนั้นนี่เป็นความรังเกียจในบุญเป็นความขยะแขยงในบุญเห็นเห็นว่าบุญนี้ซึ่งแต่ก่อนเห็นว่ามีคุณค่าแล้วบัดนี้กลายเป็นศัตรูขึ้นมาแล้วสลัดถัดปัดทิ้งเสียอย่างนี้ไม่ใช่ เมื่อพอแล้วมันก็ปล่อยกันเอง เช่นเดียวกับเรารับทานอาหารเนี่ย รับทานไปรับทานไปเมื่ออิ่มแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกันไม่ใช่จะไปเบื่ออาหารไปรังเกียจอาหารไปโกรธไปเกลียดอาหารอย่างนั้นไม่ใช่เป็นความอิ่มพอในธาตุขันธ์แล้ว มันก็ปล่อยกันไปเองโดยหลักธรรมชาติของมัน คำว่า ละบุญก็เป็นอย่างนั้น ส่วนบาปคือความเศร้าหมองและตั้งใจ ตั้งใจละตั้งใจถอนต้นเหตุของมันคืออะไรมันทำให้ เกิดเป็นบาปขึ้นมาเป็นความเศร้าหมองขึ้นมามีอะไรเป็นสาเหตุแก้สาเหตุมัน เมื่อแก้สาเหตุลงไปได้แล้วความเศร้าหมองซึ่งเป็นผลมันก็ดับไป การแก้เหตุแก้ สาเหตุแห่งความชั่วทั้งหลาย ให้ความเศร้าหมอง สิ้นไปนั่นก็คือเป็นการสร้างกุศลภายในตัวคือความฉลาดขึ้นมา ถ้ามีความฉลาดมันก็แก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เมื่อความฉลาดพอตัวแล้วก็แก้สิ่งนี้ได้สิ่งนี้ได้ เมื่อแก้ได้หมดโดยสิ้นเชิงแล้วความความฉลาดก็หมดความหมายไปเองคือมันผ่านของมันไปโดยหลักธรรมชาติ เหมือนดังคำที่ว่าสติปัญญาอย่างนี้เป็นต้น เป็นเครื่องมือทำงานแก้กิเลสทุกประเภทจะ พ้นไปจากสติปัญญานี้ไม่ได้เลย เป็นเครื่องมือไปสำคัญมากในการแก้กิเลสทุกประเภท แต่เมื่อเวลาแก้กิเลสจนหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจแล้วสติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องมือก็ผ่านไปเอง เหมือนเราเราปล่อยมือ ปล่อยเครื่องมือนั่นเองพอทำงานเสร็จแล้วเครื่องมือก็ต้องปล่อย สติปัญญาเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป็นผล ที่เราจะพึงรับไว้ตลอดไป เป็นเครื่องมือ ฟังท่านพูดไว้เป็นไร สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป เป็นต้น เป็นมรรคนะฟังระหว่างมรรคมรรคแปลว่าอะไรแปลว่าทางเดิน หรือเครื่องมือทำงาน เพื่อแก้กิเลสทางเดินของจิต นี่เป็นทางเดินอันราบรื่นดีงามปลอดภัย เป็นมัชฌิมาเป็นศูนย์กลางแห่งความถูกต้องดีงามทุกส่วน ถูกต้องในการแก้กิเลสตัณหาอาสวะทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดจะ เหมาะสมหรือเหมาะที่สุดยิ่งกว่า เครื่องมือคือ มรรคแปดนี้เนี่ย แล้วเป็นทางตรงแนวต่อมรรคผลนิพพานก็คือทางสายนี้จะเรียกว่ามัชฌิมาเนี่ย แม้เช่นนั้นเมื่อ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วคำว่ามัชฌิมาซึ่งเป็นหนทางนี้ก็หมดความหมายตัวเอง พอถึงที่แล้วใครจะไปกอบโกยหรือแบกหามเอาหนทางไปไปเล่า ก็เป็นไปตามความจริง เนี่ยที่ท่านว่าปุญญาปาปะปะบุคคล ผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วนะละแบบนี้เองไม่ใช่ละแบบตั้งใจสลัดปัดทิ้ง เป็นสิ่งที่น่าเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าหวาดเสียวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ใครจะไปกลัวหนทาง ใครจะไปเกลียดหนทางทางไปที่เดินไปแต่เมื่อไปถึงที่แล้ว มันก็ผ่านกันไปเองหรือหมดความหมายกันไปเอง อย่างนั้นต่างหาก ทีนี้จิตก็ เดินสุดทาง อยู่ ถ้าว่าจะอยู่ หรือถ้าว่าอยู่ อยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ ถ้าว่าอยู่ก็อยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ หรืออยู่ด้วยความบริสุทธิ์ไปด้วยความบริสุทธิ์ ทุกอาการไม่ไม่ไม่ละความบริสุทธิ์ จิตที่บริสุทธิ์แล้วเป็นเช่นนั้น นี่คือจิตที่ที่ผ่านพ้นจากภัยทั้งหลายแล้ว หมดเยื่อใย นี่ท่านผู้วิเศษ ท่านวิเศษอย่างนี้ ธาตุขันธ์ก็เหมือนกับเราเราท่านท่านนี่แหละมีการเจ็บการปวด เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ปวดหัวตัวร้อนไม่ผิดกันอะไรแหละก็ธาตุขันธ์มันเหมือนกัน มันก็ต้องเป็นกองทุกข์เหมือนกันนั่นแหละเป็นแต่เพียงว่าจิต ที่แยกตัวออกได้โดยสิ้นเชิงแล้วนั้น ไม่มีการกระทบกระเทือนถึงจิต เมื่ออาการของธาตุขันธ์จะเป็นมากน้อยเพียงไรก็ทราบตามอาการของมันที่แสดงตัว โดยทางปัญญาที่เคยทราบไว้แล้วแม้ปัจจุบันที่ปรากฏขึ้นมาให้เป็นความทุกข์เฉพาะหน้า ก็ไม่หลงเพราะปัญญาไม่พาให้หลง นอกจากความโง่ตอนนั้นเองพาให้คนหลง นี้ปัญญาเมื่อได้แทงทะลุปรุโปร่งไปหมดแล้วก็ไม่ ไม่มีอะไรที่จะมาหลอกปัญญาได้อีกเพราะเห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติขาดตัวแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรกำเริบ เพราะฉะนั้นเรื่องธาตุขันธ์จะแสดงไปเป็นตามอาการของมันในลักษณะใดก็ทราบตามลักษณะนั้นๆจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของของขันธ์ที่มันทนไม่ไหวมันสลายตัวลงไปก็ทราบมันสลายตัวลงไป ไอ้เจ้าผู้บริตัวผู้บริสุทธิ์ ก็ไม่ได้สลายไปตามธาตุตามขันธ์ซึ่งเป็นตัวสมมุติ ผู้เป็นวิมุตติ ก็เป็นไปตามวิมุตติผู้เป็นสมมุติก็เป็นไปตามสมมุติของเขาเนี่ย ต่างอันก็จริงอยู่อย่างนั้น นี่แหละประมวลเรื่องความเกิดความตายทั้งหลาย มามากมาน้อยจำได้มาได้ก็ตามให้ประมวลลงมาในธาตุขันธ์ของเรา กองทุกข์ทั้งมวลที่เคยเป็นมากี่ภพกี่ชาติก็ประมวลลงมาในกายในจิตของเราที่กำลังปรากฏอยู่เวลานี้ และแก้ไขกันลงที่จุดนี้ จนให้รู้ตามเป็นจริงของมันทุกแง่ทุกมุมทุกสัดทุกส่วนทั้งธาตุทั้งขันธ์ทั้งจิตใจโดยเฉพาะจนกระทั่งไม่จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือ เป็นสิ่งที่ลี้ลับอยู่ภายในจิตใจให้ลุ่มหลงอีกเลย ก็เชื่อเป็นผู้รู้ แจ้งแทงตลอด ในสัจธรรมทั้งหลายหรือเป็นโลกวิทู รู้แจ้งโลกภายในขันธ์ของตน โลกคือขันธ์รู้แจ้งโลกคือขันธ์นี้ แล้วก็หมดปัญหา ปัญหาเรื่องความทุกข์ความลำบากที่จะเคยเป็นมากี่กัปกี่กัลป์ก็มายุติกันลงที่จุดนี้ ในเรื่องที่จะเป็นต่อไปข้างหน้า ตั้งภพตั้งชาติเที่ยวจับจองป่าช้าเกิดแก่เจ็บตายในสถานที่นั้นภพนั้นภพนี้ก็หมดปัญหาลงในปัจจุบันจิตที่บริสุทธิ์ และด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องชำระ เรื่องก็ยุติเพียงเท่านี้และการแสดงก็ยุติเพียงเท่านี้เอาละเอวัง มาถึงนี้เราไม่มีทางไป
ตัวรู้ของเราเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเราก็รู้ แก่ไปยังไงเราก็รู้กำลัง ถอยลงไปขนาดไหนก็รู้ นะครับ ไอ้ตัวรู้ตัวนี้มันมี เป็นไตรลักษณ์หรือเปล่า มันจะเสื่อมลงไปได้
อ๋อมันมันมีสิ่งที่เป็นไตรลักษณ์อยู่ในมันนั้นจึง เรา เราจึงพูดได้ว่ามันเป็นไตรลักษณ์ได้ สิ่งที่แทรกสิ่งนี้มันคือสมมติกิเลสแม้นิดนึงก็เป็นสมมตินั่นแหละคือไตรลักษณ์ ที่จิตว่าเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงเนี่ยตามอาการของจิตทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่ว มันมีอยู่ภายในจิต ถ้าว่าจิตเจริญขึ้นเจริญขึ้นนี่ก็หมายถึงว่าจิตมันค่อยอาการของจิตค่อยดีขึ้นนะ มันแสดงความสว่างกระจ่างแจ้งมานี่เห็นชัดโดยลำดับดับลุกผ่องใสไปโดยลำดับดับนี่นี่เป็นอาการของจิตทั้งนั้นแต่เราต้องเดินตามนี้ไม่เดินตามนี้ไม่ได้ เพราะทางนี้ เราต้องพยายามให้มันเจริญขึ้นเรื่อยๆพอมันจะไปถึงจิตมันจะต้องไปแบบนี้ไปแบบอื่นไม่ได้เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าจิตเวลานี้จิตเจริญเวลานี้จิตเสื่อม ตัวจิตจริงๆถึงจะไม่เจริญไม่เสื่อมก็ตาม แต่ว่าเราจะสามารถเอานั้นเราเอาไม่ได้นี่ อันนี้มัน อันนี้อยู่รอบตัวของจิตจึงต้องแก้ไขตรงนี้เข้าไป จึงเรียกว่าจิตมีไตรลักษณ์ เพราะสิ่งเหล่านี้พาให้มี เข้าใจ มันหมดตอนนี้แล้วอาการก็เป็น อาการที่ว่ามันดีมันชั่วก็มี มันหมดสมมติตัวประการนี้ปวงทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่ว เราที่พูดตะกี้นี้ว่าปาปะเป็นนะบุคคล ปุญญาปาปะเนี่ยบุคคล บุญฝ่ายดี ปาปะแปลว่าบาป คือฝ่ายเศร้าหมอง ที่ทำให้เกิดความทุกข์ พอมันผ่านนี้แล้ว ซึ่งเป็นอาการที่จะให้เกิดก็ให้เจริญให้เสื่อมเนี่ย มันสองอันนี้มันเป็นคู่แข่งกัน บาปกับบุญเนี่ยเป็นคู่แข่งพอทั้งสองนี้มันฆ่าแต่จิตนะเดี๋ยวนี้มันก็หมด คำที่ว่าเจริญไม่เสื่อมหมดเลย เพราะไม่มีสมมติก็ไปแทรกเลยมันก็มันมันพูดไม่ได้หรอกทีให้เจริญไม่เสื่อมเพราะมันไม่เจริญไม่เสื่อมนี่ <laughs> มันเข้าตัวพอแล้วไม่ว่าพอ ถึงขั้นมัชฌิมาในหลักธรรมชาติจิต นั่นถ้าพูดถึงเรื่องเป็นฝ่ายผลแล้วก็นี่คือหลักมัชฌิมาผลในหลักธรรมชาติเมื่อผลแห่งมัชฌิมาในหลักธรรมชาติ ฝ่ายมานี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปก็เป็นมัชฌิมาคือศูนย์กลางให้ตรงแนวต่อจุดหมายอันนี้พอถึงจุดหมายอันนี้แล้วอันนี้ก็เป็นมัชฌิมาในหลักธรรมชาติคือมัชฌิมาในฝ่ายผลโดยหลักธรรมชาติของตน ที่ว่าจิตที่มันเสื่อมไปนั่นมันจะเดินไปนี่ มันหมดที่จะพูด ได้ ถึงเรียกว่าอาการเรียกอาการเรียกจิตอาการเรียกธรรม คือจิตที่หาไม่มีเวลานาทีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเลย ถ้ามีการสถานที่ก็ไปเกี่ยวข้องพูดง่าย สงัดเงียบนั่งดี เวลากลางวันนี้เดินดีกว่านั่ง อ้าว ตัวภาพเป็นไง ฉันจะหันแล้วไม่ได้นั่งมันก็ดีมากเกินไป <laughs> ต้องพามันเดินอ่านั่งมันง่วง ว่าไง ต้องเดินข้างหน้า ตอนคืนดึกสงัดนี้ นั่งดิ คือจิตมันแน่วถ้าใจมันพักนี้มันก็แน่ว ถ้าจะพิจารณาทางด้านปัญญานี่มันก็หมุนมัน ละเอียดละออมาก รู้สึกมันซึมซาบมันซึ้งไปทุกแง่ทุกมุมของปัญญา ที่ธาตุขันธ์มันมันมันก็เบา ตอนนั้นธาตุขันธ์มันช่วย